ก็เฮ็ดได้แล้วจ้ะ หาเฮ็ดตามฝันได้แล้ว
สุดยอดมากลูก รางวัลอันปลาบปลื้มเลย
อยากบอกอะไรกับลูกสาวไหมนะตอนเนี้ย
ก็ภูมิใจกับเขามาก ๆ เลย ไม่เสียแรงที่เป็นลูกของแม่
จริงๆ แค่เห็นชื่อเข้า
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมอ่า
ขอขอบคุณคุณน้ำโด่งพัฒนดลค่ะ และคุณยูโรไหทองคำจูเนียร์ค่ะ และขอขอบคุณคุณคะแนนนัจนันท์ด้วยนะ
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณ สิ่งแรกก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิงทุกหลังนะคะ ที่ซอยโหวตให้ลา ได้รางวัลนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ สิ่งที่ลาอยากบอกก็คือขอขอบคุณพ่อโจเด้อจ้าเด้อที่มอบโอกาสให้หนูเนาะค่ะถ้าบ่มีพ่อก็บ่มีหลาในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ค่ะวันนี้ลูกสาวประสบความสำเร็จแม่รู้สึกไงบ้างแม่
ดีใจอะค่ะ ดีใจสุดๆเลย
เออคิดไหม
คะว่าลูกสาวจะมีวันนี้
ไม่ไม่เคยคิดค่ะ
เออแม่แอบลุ้นเชียร์อยู่ข้างล่างไหมคะ
ค่ะ ดูดูอยู่ค่ะ ดูไลฟ์สดอยู่
เออและเห็นลูกสาวแล้วเป็นไงบ้างแม่ความรู้สึก
มันแบบ มันตื้นตันไปหมดเลยแบบแม่พูดอะไรไม่ถูกเลย
เออเพราะว่าแม่ต้องเห็นบอกว่าวินาทีเนาะที่เขาถ่ายเวลาน้องเดินขึ้นไปรับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันทำให้แม่เหมือนแบบ นึกคิดมาว่าแบบเฮ้ย ลูกเรามาถึงวันนี้จริง ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คิดอยู่ค่ะคิด แต่แม่แม่คิดว่าเอ๊ะแม่ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเห็นน้องเคยรับแต่รางวัลตามโรงเรียนตามแบบไอ้นั่นอย่างเงี้ยอันเนี้ย ได้รางวัลใหญ่
แม่ขาอยากอยากบอกอะไรกับลูกสาวไหมนะตอนเนี้ย
ก็ภูมิใจกับเขามาก ๆเลย ไม่เสียแรงที่เป็นลูกของแม่
จริงๆ แค่เห็นชื่อเข้าชิงคุณแม่ดีใจไหม
อันนี้แม่ไม่รู้เพราะว่า เห็นบอสทักไปบอกเมื่อวานนี้เอง
เอาเหรอ
ค่ะ
ว่าว่าว่าน้องได้เข้าชิง
ใช่ใช่ค่ะบอสทักไปบอกเมื่อวานแม่ยังบอกว่าจริงเหรอ
เออเอ
<laughs> ไม่คิดว่าจะได้อะค่ะ
อ อืม
อืม
ยังยังแอบลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะน้องจะได้กี่รางวัลเนาะเขาแล้วมันมีอยู่ในกลุ่มไลน์ที่เขาทักมาถามว่าแม่แม่คิดว่าน้องจะได้ไหมแม่ก็บอกได้ได้หรือไม่ได้แม่ก็ภูมิใจเหมือนเดิม
เออ
เพราะว่าเขาเป็นลูกแม่
อืม ค่ะ
ค่ะ
แม่อยากบอกอะไรกับบอสโจไหมคะอย่างน้อยแบบก็เป็นบุคคลท่านหนึ่งบุคคล
ก็
ที่
สำคัญเลยแหละที่แบบเออ
รับน้องอุ๋งอิงมา
ก็ขอบพระคุณบอสโจมากๆที่ให้โอกาสน้องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้จนน้องได้มาอยู่ในระดับนี้ถ้าไม่มีบอสโจไม่มีซอนุชไม่มีวงสาวน้อยไม่มีไม่มีแม่สุภาพแล้วก็ไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกน้องก็ไม่ได้มาจุดนี้แม่หน่อยปลื้มแล้วก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ
เอออ่ะ
มันปลื้ม
<laughs>
บอก
ปิติขนาดไหนแม่
สุดสุดๆเลย
เอออ่ะแล้วบอส
พ่อหลานในฐานะคนที่แบบ
พ่อมีอะไรอยากพูดกับแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราเราเราแบบเป็น
คือ คือเราเห็นกันมาตั้งแต่วันแรกนะ
อืม
คือน้องมากับแม่ตั้งแต่วันแรก นี่เออคนลุกอีกแล้วโอ้
เออหนูหนูหนูนึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะ
คือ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 
เออนึกถึงเออ
เปิดตัวที่เปิดตัวคลิป
ไม่เห็นภาพหมดไง คือภาพที่แม่มากับ กับองค์ยิงอ่ะหลังเวทีแล้วก็นั่งถือพวง สีเหลืองๆอ่ะ มาลัยอ่ะ
อะไรไหม
ดาวเรืองอ่ะพวงดาวเรือง มาหาอยู่ที่บ้าน แล้วก็นั่งคุยกันอยู่โต๊ะวงกลมอยู่ที่บ้าน ด้วยความหวังด้วยความฝันด้วยด้วยสิ่งที่เขาบอกว่าไม่ได้หวังกับอะไรกับชีวิตมากมาย
อืม
ขอให้แค่เป็นศิลเป็นศิลปินอยู่ในวง
อืม
ขอให้แค่มีงาน
ขอแค่มีงานทำ
มีเงินเลี้ยงครอบครัว
ค่าตัวหลักร้อย
อืม
เราพูดถึงเรื่องเรื่องเซ็นสัญญาในตอนนั้นคือในตอนนั้นน่ะคือคือเราคุยกันมาแบบ ในใจคิดว่าคือคือเด็กคนนี้มันมีของเด็กคนนี้ น่าสงสาร เราเห็นเราเมตเราเรามีความรู้สึกว่าขนาดเราเนี่ยเรามีรู้สึกว่าเมตตากับเด็กคนนี้เรายิ่งมาเห็นแม่ กับกับพ่อเอก ตั้งแต่วันแรก เรารู้สึกว่าครอบครัวนี้ เราน่าสนับสนุนและเหมือนผมพูดตลอดอีกครั้งก็คือมันมีสิ่งที่มองไม่เห็น
อืม
ต้องผลักดันเด็กคนนี้ ทำให้เขาได้เกิด
อืม
โลดแล่นในวงการ แล้วแล้วก็พุ่งมาแบบ แบบไม่คิดว่าจะจะมีวันนี้เนาะแม่หน่อยเนาะ เราเราไม่คิดว่าจะมีวันนี้แบบอย่างรวดเร็ว
มันเร็วมากเหมือนกันนะพ่อ
เหมือนเหมือนวันนี้มันเป็นการพิสูจน์เหมือนที่ก่อนหน้านี้พ่อเคยได้เคยให้สัมภาษณ์เนาะว่าอุ๋งอิงเหมือนเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะมันเป็นเหมือนของขวัญจากสวรรค์ที่ส่งมา
น้องโดนโดนเยอะ
ใช่ครับ
สำหรับพ่อจริง
คือถ้าไล่ไทำลายชีวิตน้องเขาก็คือ เป็นเด็กที่ เลี้ยงวัว
ๆอืม
ตามทุ่งนากับแม่กับพ่อ แล้วครอบครัวก็ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับก็เหมือนผมไปทำคลิปแรกว่าบ้านเขาก็เป็นบ้านหลังเดียวบ้านชั้นเดียว
อืม
อ่าที่อยู่ตามทุ่งนานอกบ้าน ครับ ก็มีความฝันเหมือนหลายๆคนเหมือนกัน แล้วก็อย่างเลิกเรียนก็ใส่ชุดนักเรียนไปร้องเพลงตามตลาดนัด ห้าหกเดือนแต่มาถึงจุดนี้ มาถึงทุกวันนี้ ผมว่ามัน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 มีบุญวาสนาบุญสัมพันธ์ดวงสัมพันธ์กัน จริงๆ ครับแล้วก็บวกคำว่าลงมือทำ
อืม
จนมาถึงทุกวันนี้ ครับและก็จะดูแลลูก